วันนี้ King of Heaven มาเยี่ยมหัวหินที่โรงแรมมาร์ควิลลอ
กุญแจห้องไหนอะพี่ชัย
ตอนเช้าวันนี้ครับตื่นขึ้นมาวันที่สาม
โอเค ไม่แอบน้ำเหรอ ฮะ
ก็เป็นการออกกำลังกายนะครับของทีม
เอาไม่ใช่
ไม่
เพื่อความแข็งแรงของร่างกายนะครับเราจะทำอย่างนี้กันเป็นประจำทุกวันนะครับ ถึงทำให้ทำให้เราฟิตร่างกายเวลาไปไหนเราก็ไม่เหนื่อยง่ายครับ
พี่เอ ก
ครับผม
ปะ
แล้วก็ต่อไปเราจะไปสระว่ายน้ำกันหลังจากฟิตเนสกันในที่นี้แล้ว
มันดับไปทำไมขึ้นนะ
ไปไหนกันต่อครับ
สระว่ายน้ำครับผม
โอเคครับ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เหนื่อยมากครับ ปั่นไปประมาณ ถ้าเป็นกิโลเมตรก็ประมาณ ห้าสิบกิโลได้ครับ
เรียกว่าได้เหงื่อ
ข้อพอเหนื่อยครับอย่าคิดว่าได้เหนื่อย แค่เพราะซึมตามร่างกายครับ
แล้วปกติเล่นดัมเบลอะไรด้วยไหมครับ
เล่นครับผม
อ่ายกประมาณกี่โลครับ
ประมาณ
มีอะไรเออ
หนักละหนักฮะ
ความหนักแค่นี้ ยกมากเดี๋ยวเป็นกล้ามมันไม่สวยผู้หญิงก็ไม่ชอบแบบนี้ครับเล่นพอแข็งแรงครับผม ยกอย่างนี้ประมาณพันกว่าครั้งครับ
นะครับ ครั้งละกี่ทีครับ
พันกว่ายกนะครับเนี่ย
สไลด์ ทำสไลด์บอลเวท
อ่านี่ก็เป็นการ เล่นแบบสไตล์ King of Heaven นะ เอาครับต่อไปเราไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า
มันปิดไม่เป็นไอ้เหี้ย
มีห้องน้ำอยู่นี่นะบอกว่า ห้องน้ำ อ่างหลังมา โอเคครับไปกันเลยครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ไล่
หลังเงินมีไหม ยัง
เสียเหนื่อยให้กับไอ้กีฬาดีเสียน้ำตายาเสพติดครับ
เอาเหรอครับ
ครับผม
ฮัลโหล สวัสดีครับ
นี่ทำสองขนาดนี้น่าจะมีอีกประมาณหลายชั้นนะเนี่ย เอาละครับต่อไป
แล้วทำเสาขนาดนี้นะ แล้วจะมีชั้นต่อไปจะมียังไงพี่เอาเสามาต่อกันเหรอ
ก็ได้นะเป็นเสาแล้วก็เป็นพื้น